เผยวิญญาณน้องแอ๋มเฮี้ยนเตือนทีมเปรี้ยวระวังกรรมร่วมมูตัวพ่อหนุ่มกรรชัยกับมูตัวแม่มดดำคชาภาจะพาไปพูดคุยกับพ่อแม่น้องแอ๋มวริศรากลิ่นจุ้ยที่สูญเสียลูกสาวอย่างกระทันหันจากข่าวดังฆ่าหันศพสาวร้านคาราโอเกะซึ่งพ่อกับแม่ได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่อยู่กับน้องแอ๋มว่าเหมือนมีอะไรมาเตือนว่าจะได้เจอกันเป็นครั้งสุดท้าย อีกทั้งยังบอกอีกด้วยว่าทุกวันนี้ลูกสาวของตนเองยังไม่ไปไหน ยังวนเวียนไปหาทุกคนที่เธอรักซึ่งในวันนี้แม่น้องแอ๋มได้ถือกระเป๋าสะพายสีชมพูมาด้วย เพราะกระเป๋าใบนี้น้องแอ๋มได้ให้กับแม่เป็นใบสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต ตอนนี้ไปไหนมาไหนแม่ก็จะเอากระเป๋าใบนี้ไปด้วยเสมอ และในกระเป๋ายังมีเถ้ากระดูกลูกที่แม่จะพกติดตัวตลอดเวลากระเป๋าใบที่แอมให้กับแม่เป็นใบสุดท้าย และแม่จะพกติดตัวตลอดเวลาส่วนเรื่องของคดีความพ่อกับแม่น้องแอมปล่อยให้เป็นกระบวนการการทำงานของตำรวจที่ผู้ต้องหาลงมือฆ่าหันศพลูกสาวตนเองได้มาขอขมานั้นทางครอบครัวยังไม่สามารถให้อภัยและอโหสิได้ เพราะสิ่งที่พวกเขาทำเหมือนบทลงโทษยังไม่สมกับที่ทำ และโทษที่เปรี้ยวได้รับยังไม่เห็นชัดเจนและพ่อแม่น้องแอ๋มก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักและเห็นหน้าเปรี้ยวกับเพื่อนกลุ่มนี้มาก่อนเลย อีกทั้งแม่ยังชี้แจงถึงประเด็นดราม่าที่มีคนบอกว่าที่ผ่านมาแม่ไม่เคยดูแลแอ๋มเลยตั้งแต่เด็กซึ่งแม่ก็ยอมรับว่าในช่วงวัยเด็กของแอ๋มแม่ไม่ได้เลี้ยงดูมากเท่าที่ควร แต่ก็ไม่เคยทิ้งลูกในช่วงป.1 ป.6 แม่จะเป็นคนหาเงินมาส่งเสียค่าเลี้ยงดูและค่าเล่าเรียน ส่วนย่าจะเป็นคนดูแลและอยู่กับแอ๋มพอถึงชั้นหมู่หนึ่งแม่ก็มารับแอ๋มไปอยู่ด้วยที่ขอนแก่น ไปอยู่ที่บ้านยายซึ่งแม่ไม่เคยคิดทอดทิ้งลูกคนนี้เลยและแม่ก็มีลูกคนเดียวคือแอมอ ในส่วนของงานศพที่มีคนพูดว่าแม่ช่วยเงินงานศพน้องแค่ 2,000 บาทเองนั้น คือเงิน 2,000 เป็นเงินเราใช้จ่ายค่ารถที่ขนศพมาจากขอนแก่นไปชัยนาท เจตนาคืออยากให้ครั้งสุดท้ายแอมได้อยู่กับญาติ ให้ปู่กับย่าได้มาร่วมงานศพหลาน เพราะปู่กับย่าแก่แล้วไปถึงขอนแก่นไม่ไหวและเดินทางลำบากซึ่งทางชัยนาทไม่รับรู้ความลำบาก ในระหว่างขนศพลูกสาวไปชัยนาทต้องผ่านภูเขาแต่ละลูกผ่านเจ้าป่าเจ้าเขาเราต้องทำจุดธูปไว้ตลอดทางห้ามดับ และระหว่างที่เดินทางก็มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาสะกิดคล้ายน้องแอมมาสะกิดว่าให้ดูธูปนะห้ามหลับถ้าเผลอหลับไปก็จะสะดุ้งมาให้ดูธูปนะและในช่วงถ่ายรายการหมู่ในสองพิธีกรมดดำและหนุ่มกรรชัย ได้บอกว่าความจริงจะมีเพื่อนอีกคนของแอมมาร่วมรายการด้วยแต่ต้องยกเลิกกระทันหันอยู่ดีๆก็เป็นไข้เนื่องจากตั้งแต่แอมตายไปแอมไปหาเพื่อนคนนี้จนเพื่อนไข้ขึ้นแม่เล่าต่อว่าก่อนที่จะถูกฆาตกรรมในคืนสุดท้ายที่คุยกับลูกคือเราขอลูกว่าไม่ไปขอนแก่นได้ไหมซึ่งแอมก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็กลับมาไปแป๊บเดียวในเช้าวันเดินทางก่อนจะไปแอมได้มารั้งมือแม่ไว้ เหมือนเป็นครั้งสุดท้ายที่จะไม่ได้เจอกันแล้ว แล้วนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกที่เขาไปขอนแก่นคนเดียวที่แอมเขาไปขอนแก่นนั้นเหมือนเขาจะไปเที่ยวเพื่อนของแอมบอกให้เขาไปหาที่ขอนแก่นและแอมก็ตกลงไป ซึ่งอีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดแม่แล้วคืนที่เกิดเหตุแม่นอนฝันว่ามีคนมาเรียกชื่อเก่าแม่แล้วให้แม่ขึ้นไปข้างบนแล้วถามเราว่าจะตายแบบไหนตอนนั้นเรายังไม่อยากตายก็เลยหาทางเอาตัวรอดผลักคนที่ถามออกไปแล้ววิ่งหนีลงบันไดอารมณ์เหมือนสื่อเป็นตัวแอมแต่เป็นตัวแม่คือเรื่องนี้ฝันหลังจากที่ติดต่อแอมไม่ได้มา2 วันและฝันแบบนี้ช่วงใกล้สว่างตื่นเช้ามาเราก็เริ่มใจไม่ดีแล้วและได้ยินเสียงโทรศัพท์ทองป๊อปปี้โทรมาบอกว่าติดต่อแอมไม่ได้2 วันแล้วแล้วช่วงบ่ายแม่ของป๊อปปี้โทรมาบอกให้แม่ทำใจดีๆนะแอมเสียแล้วโดนฆ่าตายทางตำรวจพบศพว่าแอมถูกฆ่าตายที่เขาสวนกวางที่ป๊อปปี้รู้ก่อนเราเพราะเห็นแอมสักชื่อป๊อปปี้ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่เชื่อตกเย็นพ่อแม่กำลังจะกินข้าวและได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ในห้องแอมเหมือนมาบอกเป็นลางแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยไปเปิดเฟซบุ๊กดูนั่นนี่แล้วมีทั้งรูปทั้งข่าวที่เขาแชร์พ่อกับแม่อยู่ไม่ได้แล้วข้าวที่เตรียมกำลังจะกินก็วางทิ้งแล้วบึ่งรถไปขอนแก่นทันทีมีเรื่องที่น่าแปลกอย่างหนึ่งคือหลานชื่อกิจเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแอมเขาสนิทกันมากอยู่ฉะเชิงเทราซึ่งเขายังไม่รู้ว่าแอมเสียกำลังจะนอนแบบหลับหลับตื่นตื่นระหว่างนั้นเห็นแอมมายืนร้องไห้ตรงมุมห้องแล้วกิจบอกว่าพี่แอมพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะหนูง่วงนอนตอนเช้ามาถึงรู้ข่าวว่าแอมถูกฆ่าตายหลานเขาก็ลางานมางานศพเลยด้านพ่อบอกว่าระหว่างทางที่ไปให้ปากคำกับตำรวจน้าสาวของแอมที่ชื่อนามาศก็นั่งรถไปด้วยแล้วอยู่ดีๆนามาศก็พูดขึ้นว่าอย่าเพิ่งไปไปดูหนูก่อนได้ไหมหนูอยู่ไม่ได้มันมืดมากหนูอยู่โรงพยาบาลหนูหายใจไม่ออกแล้วพ่อก็รู้สึกได้ตั้งสติแล้วพูดขึ้นว่าไปหาตำรวจก่อนแล้วค่อยไปโรงพยาบาลไปให้ปากคำก่อนนะลูกเดี๋ยวจะตามไปพ่อไปแน่นอนไม่ต้องห่วงพอไปถึงสถานีตำรวจน้ามาดก็ไม่ลงจากรถเราไปดึงยังไงก็ไม่ไป สุดท้ายก็อ่อนลงคือเหมือนแอมมาอยู่ข้างน้ามาดนะตอนนั้นพอน้ามาดอ่อนลงแล้วก็ลงไปหาตำรวจกับแม่นั่งสอบปากคำเป็นชั่วโมงซึ่งน้ามาดนี่จะอยู่กับแม่ตลอดที่พ่อคิดว่าวิญญาณของแอมไม่กล้าขึ้นโรงพักเหมือนเขากลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งก็คิดว่าอะไรที่เกี่ยวกับตราแผ่นดินผีจะกลัวซึ่งโรงพักมีตราครุฑตอนเช้าแม่จะเอาศพแอมไปทำพิธีแล้วน้ามาดก็บอกว่าไปทำพิธีเอาแอมออกก่อนนะไปทำพิธีเอาออกจากหลุม ซึ่งตอนนั้นนะก็ยังไม่ได้ทำยังยุ่งยุ่งกับเจ้าหน้าที่อยู่คืนนั้นนะมาดไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเพราะแอมมาพูดข้างหูทั้งคืนเลยว่าให้พาหนูไปด้วยซึ่งตอนนั้นแม่เอาศพแอมไปชัยนาทแล้ว แต่วิญญาณยังไม่ไปยังอยู่ในหลุมก่อนแอมตายแอมชอบเสื้อชุดหนึ่งมากแต่ต้องสั่งออนไลน์ซึ่งชุดที่สั่งเป็นชุดสีแดงกางเกงขายาวชุดนี้เขาสั่งกับทอมป๊อปปี้และป๊อปปี้ก็เป็นคนจ่ายเงินให้ แอมก็รอเป็นอาทิตย์แต่ชุดยังมาไม่ถึงแล้วโทรไปหาคนขายคนขายบอกมันหมดเลยเปลี่ยนจากชุดแดงเป็นสีดำแทนซึ่งชุดนั้นแอมยังไม่ได้ใส่นะเพราะของมาถึงช้ามาถึงวันที่เขาเสียไปแล้วแม่เอาชุดนี้ไปคลุมร่างแอมและเผาไปพร้อมกับเขาในโลงแม่คิดว่าตอนนี้แอมยังห่วงอยู่คือเขาอาจจะห่วงของรักของเขาคือแหวนกับโทรศัพท์ซึ่งแหวนนั้นแม่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่โทรศัพท์ตำรวจหาเจอแล้วแล้วแม่ก็ไปดูไพ่กับหมอวัง หมอวังบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่แอมยังห่วงคือแอมเป็นห่วงเด็กคนนี้มากอายุ5 ขวบซึ่งแม่คิดว่าน่าจะเป็นลูกของลูกสะใภ้น้าสาวที่เพิ่งคลอดลูกได้2 วันหลังงานเผาแอมวันที่คลอดน้ามาดก็โทรมาให้แม่ไปดูหน้าหลานหน่อยว่าหน้าเหมือนแอมไหมส่วนแหวนวงนั้นที่แอมรักมากไม่รู้อยู่ที่ไหนยังตามหาไม่เจอในกระเป๋าของแอมก็มีสร้อยทองที่ปกติแอมจะใส่สร้อยไปด้วย แต่วันนั้นที่จะไปขอนแก่นก็ไม่ได้เอาติดตัวไปถอดเก็บไว้ในกระเป๋ามูทั้งสองได้ถามพ่อกับแม่ถึงสามีของแอมพ่อกับแม่บอกว่าสองคนนี้เขารักกันมากรู้จักกันมานานแล้วอาจจะมีงอนกันบ้างทะเลาะบ้างตามประสา และคืนก่อนที่แม่จะมาอัดรายการนี้เหมือนมีลางบอกเหตุกับสามีของแอมคือสามีของแอมเขาจะอยู่แถวซอยสามัคคีนี่เองปกติสามีเขาจะนอนในรถซึ่งจะนอนแบบนี้ตลอดแล้วหลับไปสักพักเหมือนมีอะไรมาสะกิดสะกิด ก็ตื่นขึ้นมาเขาเลยลงไปดูเจอน้ำแอร์ท่วมในรถสูง 20 เซนติเมตรและตอนนั้นก็ได้กลิ่นน้ำหอมแอมด้วยทางบ้านญาติแฟนของแอมก็อยู่ไม่ได้เช่นกันแอมเขาจะไปบอกลาเหมือนว่าถ้าเขาผูกพันใครเขาจะไปหาด้านหนุ่มกรรชัยบอกว่าเคยอัดรายการหนึ่ง แล้วในตอนที่สัมภาษณ์พ่อแม่ของแอมก็หยิบเอากระดูกแอมขึ้นมาถือคืนนั้นเลยฝันว่าไปยืนที่หลุมศพซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยแต่อยู่ดีๆก็ฝันเรื่องของน้องแอมขึ้นมาแม่บอกว่าเหมือนตอนนี้วิญญาณน้องแอมเขาจะเป็นแบบคิดถึงใครเขาจะไปหาอย่างพ่อกับแม่นั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านไฟก็มาแบบติดติดดับดับซึ่งบ้านหลังนั้นเพิ่งสร้างใหม่เรางงแผงไฟจะมีปัญหาได้ยังไงเพราะเป็นบ้านใหม่เลยนะแม่เลยบอกว่าถ้าหนูจะมาให้มาดีๆนะลูกป้ากับลุงเขากลัวหลังจากนั้นไฟก็ติดทุกวันนี้ทั้งแม่และพ่อก็ยังมีความรู้สึกว่าลูกสาวจะมาอยู่ข้างๆตลอดเวลาอย่างวันนี้ที่มาอัดรายการก็มีความรู้สึกว่าแอมมาอัดรายการด้วยเพราะตอนที่นั่งรอจะเข้ารายการแม่มีความรู้สึกว่าหนาวมากเหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านพ่อเล่าต่อว่าจอยเพื่อนสนิทของแอมที่ตอนแรกจะมาอัดรายการด้วยแอมไปหาเพื่อนคนนี้ตลอดตั้งแต่ตาย ซึ่งจะมาทำให้จอยรู้ว่าแอมมาหานะเวลามาก็มายืนร้องไห้ไม่ค่อยพูดมาก็มีแต่มาร้องไห้แล้วก็มีน้องที่อยู่ขอนแก่นชื่อออยฝันว่าแอมมาหาที่หน้าบ้านใส่ชุดที่แม่เอาใส่ในโลงซึ่งเป็นชุดที่สั่งออนไลน์เหมือนมาบอกออยว่าดีใจชุดนั้นแอมได้ใส่แล้วนะส่วนทอมป๊อปปี้แฟนเก่าแอมก็ไม่ติดต่อแม่มาเลยหายเงียบไปถ้าบอกลูกได้พ่ออยากบอกว่าที่เคยสัญญากับลูกไว้ว่าจะไม่ดูดบุหรี่ก็จะไม่ดูดแล้วอยากให้ลูกไปสู่ภพภูมิที่ดีส่วนแม่แม่ดีใจที่หนูได้เกิดมาเป็นลูกแม่แม่จะเข้มแข็งและอยู่ทำบุญให้หนูเสียใจที่แม่ปกป้องหนูไม่ได้เลยบอกดวงวิญญาณหนูว่าหลับให้สบายไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงย่าและแม่ยังได้ฝากไปถึงเปรี้ยวมือฆ่าหันศพว่าถ้าวันไหนที่แม่ทำใจได้แล้วแม่สัญญาว่าจะอโหสิให้เปรี้ยวแต่ตอนนี้แม่ยังอโหสิให้ไม่ได้เพราะยังทำใจไม่ได้อย่างที่เห็นตอนที่เขาขอขมามาขออโหสิ แต่ดูเขายังไม่สลดอยากให้กฎหมายลงโทษเขาก่อนให้เขารับกรรมไปก่อนซึ่งในช่วงท้ายรายการอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศได้แนะนำพ่อกับแม่น้องแอมถึงการหลุดพ้นทุกข์และบอกให้อโหสิกรรมลูกสาวจะได้ไม่ยึดติดและไปเกิดใหม่ติดตามเรื่องราวเหล่านี้แบบเต็มๆพร้อมกับสิ่งลี้ลับที่ข่าวหรือตามหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ได้เขียนได้ในรายการหมู่ในคืนวันอังคารที่ 13 มิถุนายนเวลา 22 นาฬิกาทางช่องไทยรัฐทีวี 32 HD